สวัสดีท่านผู้ชมผมไม้คุงนะแล้วก็อยู่กับ map Sky ไอพีซมั้งฮะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะผมก็โหลดมานะฮะก็ ถ้าใครอยากจะเล่นก็ซิกอยู่ในความบนเลยนะฮะก็นะครับผมก็ วันนี้ผมจะมาอัดกันแล้วกันนะครับก็เป็นโหมดชีวิตรอด part ที่3เลยกันนะเพราะว่าผมก็ขี้เกียจสร้าง map ใหม่นะก็จะเล่น map นี้เลยกันเป็นโหมดชีวิตรอดเลยนะฮะ อุ้ยกล่อง bug ฮะอุ้ยกล่อง bug เฮ้ย เฮ้ยกล่อง bug ฮะ ผมก็เห็นกล่องไง ลองดูได้ไงวะ มันก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะฮะ มันมีให้ที่ขุดมา เราจะอัดกันแล้วกันนะผมก็วันนี้ผมจะพูดเสียงดังหน่อยเพราะว่าเสียงเพลงมันอาจจะไอ้นั่นหน่อยนะฮะ โอเคฮะไปนะครับ ก็นะผมจะอัดไปเรื่อยนะฮะ ผมจะไปดูไปว่าผมได้อยู่ถึงกี่ part ไหน part ไหนนะฮะก็โอเค นะครับไป เดนล็อกแล้วเนี่ย โอ้โหเดนล็อกไว้นะฮะ เดี๋ยวขุดนะฮะขุดไป เอ้ยประมาณสัก64ผมจะมาทำเอ้ย ผมจะอุ้ย ห้ามขุดไปเด็ดขาดนะฮะ อุ้ย ขุดได้มากสุดนะ ขุดได้มากที่สุดแล้วที่ทำได้นะ ก็อย่าลืมเอาแมปนี้ไปเล่นกันด้วยนะฮะก็ติดตามข้างบนนะฮะก็จะเป็นรีวิวนะรีวิว10ก็สำหรับใครที่เล่นรีวิว10แล้วแหลกนะก็อาจจะเป็นเพราะเครื่องนะฮะ ผมก็เล่นแบบรีวิว10แบบไม่แหลกเลยนะ โอเค เอาหินได้มากที่สุดนะจะตอบแล้วไปทางอื่นๆกันบ้างนะฮะ อยู่จุ้มปุ๊กกับเกาะตัวเองไม่ดีนะฮะโอเค ผมก็ว่าผมก็จะแจก map ให้ แจก map Skyblock ให้ผู้ชมเล่นนะฮะก็ใครอยากเล่นก็บทเข้ามานะฮะว่าใครอยากจะเล่นบ้างนะผมก็จะ หาวิธีนะก็จะแจก map กันนะฮะ ผมก็ cast Skyblock อยู่แหละนะครับ ให้เอาไปเล่นก่อนนะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่หรอกนะครับ โอเค มีน้ำมาเพื่อ แต่จะลองดูนะมันมี แสดงว่ามันต้องให้คราฟที่นอนนะครับ โอเคนะฮะ มาสักครึ่งอันผมก็ทำกล่องคราฟนะครับ โอเค ผมก็ใส่เพลงลงไปด้วยนะครับเพลงสบายๆนะก็ ผมจะใส่เพลงไปสักประมาณ 5% นะ ก็นะผมจะใส่เพลงไปนะฮะโอเค นะครับข้างบนก็เป็นคล้ายๆอะไรก็ไม่รู้นะฮะนี่ ครับเป็นอะไรก่อนนะฮะ ครับเป็นกล่องครับนะโอเค โอเคนะโอเค โอเคครับพี่งอมา เรียบร้อยนะฮะ จะวางเตียงไว้ตรงนี้นะฮะแต่ทำผลผลิตไปด้วยนะฮะ ออกแล้วมันให้มาเพราะอะไรนะฮะมันให้ผลผลิตมาเพราะว่า มันให้หญ้ามาเพราะว่าเพื่อให้เราทำอะไรกินนะฮะแบบไม่อดตายนะฮะผมเข้าใจคิดได้นะ โอ้โหชอบคนสร้างแบบนี้จริงเลยนะฮะก็ นั่งเข้าใจนั่งคิดนะฮะว่า ตัวคนไม่อดตายในการเล่นแบบนี้นะก็ขอบคุณมากนะฮะที่สำหรับคนที่ สร้างแบบนี้นะฮะผมก็ไม่รู้ว่าใครสร้างหรอกนะฮะ ผมก็ขอบคุณแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าใครสร้างนะก็ไม่เป็นไรจะมาปลูกพืชกันดีกว่านะ โอเค ต้องคราฟนี่ก่อนนะฮะโอเค แล้วปลูกไหนดีตรงนี้แล้วกันนะฮะตรงนี้ฮะ สักตรงนี้พอนะฮะ โอเค แล้วตรงนี้ก่อนนะ โอเค เอา เดี๋ยวจะตรงนี้ข้างล่างนะมันจะ อาจจะไอ้นั่นก็ได้ปลูกข้างล่างนะฮะ โอเค โอเคเทน้ำไปนะฮะ ปึ๊บ โอเค มันก็กินเนื้อที่นะฮะมันก็ ไม่ มันกินเนื้อที่นะฮะมัน โอเคเราจะปิดตรงนี้นะฮะอ้าว จะมานะฮะ โอเค ใช้ฉายฟาดเลยนะฮะ โอเคใช้ฉายฟาดไปเรื่อยนะฮะ โอเค ปลูกนะครับปลูก ก็มีการแจ้งเตือนใหม่ Facebook เอ้ย YouTube นะฮะก็เดินกันมีกล่องอยู่นะฮะเอ้ยตรงนั้นมีอะไรอยู่ไม่รู้นะก็ตรงมีโขดหินตรงนั้นก็เป็น jungle ที่ตัดไม้นะฮะแสงหิมะนั่นเอง นะครับก็ วันนี้ขอตัวลาก่อนนะก็อย่าลืมถ้าชอบวิดีโอกดไลค์นะครับก็ถ้าใช่กด love นะครับก็ถ้าต้องการสนับสนุนการนี้นะก็ติดต่อทาง Facebook ได้ครับผมโอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ